เวลาคนใกล้จะตายโยมอย่าไปเปิดอย่างอื่นนะ เขาฟังมาทั้งชีวิตแล้วเพลงเพิงทีวงทีวีไม่ต้องฟังแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดมันเหลือเวลาไม่มาก พระเจ้าบอกให้ฟังคำตถาคต คนที่ใกล้จะตายเนี่ยนะ ถ้าได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต พระพุทธเจ้าเราประกันไว้เลยว่าสิ้นสังโยชน์ห้าได้เป็นอริยบุคคลขั้นที่สามได้ เห็นไหม เลยโสดาบันอีกนะ ทำไมเร็วขนาดนั้น พระเจ้าต้องรู้แล้วความ แก่กล้าของอินทรีย์มันจะมีช่วงไหน ฟังตอนนี้อาจจะยังเฉยๆ แต่ถ้าตอนนี้นาทีนี้โยมกำลังจะตาย โยมจะไม่เอาอะไรแล้ว ขออย่างเดียวรอดหรือไปสู่สุคติหรือว่ารอดให้ได้ คำพุทธเจ้ามีความสำคัญขึ้นมาทันที การวางจิตจะวางยังไงก่อนตายปุ๊บเนี่ย และถ้าเราวางถูกต้องเนี่ยนะ ซึ่งพระเจ้ายืนยันว่าถูกต้องแน่นอนเพราะคนจะตายแล้วเห็นสัจธรรมแล้ว เขาจะคว้าทันทีเลย พระเจ้าจึงประกันว่าคนที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ถึงจะฟังจากสาวกนำมาถ่ายทอดก็ตามหรือตัวเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองก็ตาม ผู้นี้จะสิ้นสังโยชน์ห้าได้ จากปุถุชนเนี่ยยังไม่เคยสิ้นสังโยชน์เลย จะมาเป็นอริยบุคคลในขั้นสิ้นสังโยชน์ห้า ครึ่งหนึ่งเลยสังโยชน์มี10จะละได้ครึ่งหนึ่ง นะ ได้ประโยชน์มากฟังบ่อยๆ คนที่ ต้องการระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองเพราะไม่มั่นใจว่าจะมีใครมาเปิดซีดีคำพุทธเจ้าให้เราฟังหรือเปล่า เกิดญาติพี่น้องไม่ศรัทธา ก็ให้ฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง พุทธเจ้าบอกฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น พระองค์ยืนยัน บุคคลผู้สร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้ว่า ถึงแม้เขาจะมีสติหลงลืมทำกาละ ขาดสติเวลาตายนั่นเอง ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรม เห็นนะ ดังนั้นพระองค์ไม่ได้ประกัน ในส่วนของโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์อย่างเดียวนะ ประกันในผู้ที่ต่ำกว่านั้นด้วยต่ำกว่านั้นแต่สร้างเหตุปัจจัยถูกต้องแบบนี้ ประกันการบรรลุธรรมในภพหน้า ซึ่งเป็นภพที่เป็นเทวดา ก็ยังคุ้มค่านะ โยมยังไม่ได้เป็นอริยบุคคลตอนนี้แต่โยมเนี่ยคล่อง เพราะ ฟังคำตถาคตเนืองๆ จนคล่องปากแล้วก็ขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะ โยมนึกดีๆเหมือนสุดคูณนะ สุดคูณเนี่ย โยมทรงจำได้ไหมได้ คล่องปากไหมคล่อง นะขึ้นใจไหมขึ้นใจนึกในใจนึกได้ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเข้าใจรู้ว่า2 4 8ใช่ก็2มันมาเรียงกัน4ครั้งเนี่ยมัน8แน่นอนเข้าใจ นะ และใครท่องผิด <coughs> โยมรู้ไหมรู้ทันที พระเจ้าจึงใช้ระบบการทรงจำเป็นหลัก นะโยมบอกเฮ้ยจำมันจะพลาดมั้งอาตมาให้นึกถึงสุดคูณ ในที่นี้ใครลองท่องสุดคูณขึ้นมาปุ๊บท่องผิดปุ๊บรู้เลยอีกคนรู้เลย มันต้องแม่นขนาดนั้นนะ เนี่ยคำพุทธเจ้าเหมือนกัน ท่านถึงใช้การทรงจำ การทรงจำจึงเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอน คนคนหนึ่งเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย จะมารู้สัจธรรมได้ยังไงนี่แหละสร้างเหตุที่เราทำอย่างนี้แหละ คือต้องมีศรัทธา มีการเข้ามาหา และเข้ามานั่งใกล้ และเงี่ยโสตลง และฟังซึ่งธรรม แล้วก็ทรงจำธรรมนั้นไว้ แล้วก็ใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายเนี่ยจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ นะความเพียรพยายาม ย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม